สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงจุดตรวจบ้านแม่อมกิหมู่ที่สี่ตำบล แม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากแล้วนะครับนี่ จุดตรวจ ด้านหลังก็จะมีเสียงกองเสียงฉิ่งนะครับ อ่า นี่พี่น้องท่านมารอที่ผมสัมภาษณ์ไปเมื่อเช้านี่ก็ รอตั้งแต่เช้า นะครับพาลูกพาหลานมานั่งรอ จอยกน้ำนะครับ ยกน้ำยกน้ำขึ้นเลยครับผมอ่า
ถอดหมวกไอ้บอกบอกให้ถอดหมวก
อ่า นี่นะครับพาลูกน้อยๆนะครับมานั่งรอหลวงตานะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชม นะครับ อ่า ถ้าแบบนี้ยังเป็นสาว อ่าถ้าถ้าแบบนี้ยังไม่มีครอบครัวนะครับใช่ใช่ไหมครับน่ะผมพูดถูกนะครับเนาะเพราะว่าผมไปสัมภาษณ์มาแล้วบ้างแล้วอ่า อ่านี่
คน
อ่า เอาเห็นคนสวยก็ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ
ไม่หนูหนูบอกให้แม่เขาเอาหมวกออกด้วยนะในหัวเอาออกเลยเอาออกเลย
อ่า
เดี๋ยวตอนเย็นก็เวลาตอนเที่ยงก็เอาไปให้
เอาออก หนูบอกให้แม่เขาออก
เอาแล้วพี่ อันนี้คนท้องคนท้องนะอาจารย์นี่นี่
คนท้องเหรอ
ท้องหนึ่งนะครับ
นี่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 เสือดำนี่
ค่อยๆว่ากันไปเด้อ
อ่าคนท้องหนึ่งท่านนะครับ
ตาเนี่ยเนอะ โอ้แน่นอนไว้เอา
<laughs> น้องน่ารักแค่ครับพี่น้องบอกนะครับ อ่ะ ไม่ ไม่ได้ถวายหลวงตา อ่า เอาเอาพี่
ยกยกไปที่โน่น ยกไปที่โน่นครับ ไม่เอานี่ก็ได้วางนี่เลยวางนี่เลยเอานี่ออก
อ่ะ
หมุนหมุนหมุนออกไป
อ่ะมา มาเรามาอยู่ฝั่งนี้พี่
ถอยออกไปถอยออกไปถอยออกไป
มา มามาอยู่ฝั่งนี้กันมาอยู่ฝั่งนี้กัน
นั่งลง เอาตัวนั้นมารวมกันครับ เอาเทีเอากลับไปเด้อของใครก็ได้เด้อ
อ่ะ กลับได้เลยนะครับ เป็นภาพที่งดงามครับจะทำทุกท่านทุกคน นะครับแล้วก็มีวันนี้นะครับนี่ผมถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมเนาะ ปกติถ้าท่านไม่ถวายหลวงตาท่านก็จะไม่ไหว้ไม่ไม่เคาะให้นะครับเนาะอันนี้ท่านไม่ได้เคาะไม่ได้ อ่าแต่ท่านกราบไหว้ก่อนนะครับแล้วก็ให้พี่น้องนำกลับไปบูชาต่อเหมือนเดิมนะครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เวลาพักเที่ยงจะไปบอกหลวงตาเพิ่น ตะกี้คน ให้ลูกน้องท่านเก็บไว้นับไว้ นะโอเคนะ เอาใส่ถุงไว้ก่อนลูกใส่ถุงไว้ก่อน เออเดี๋ยวจะไปให้ขอหลวงตาตรงโน้น
พี่ลัคนาดีบอกว่าซาบซึ้งจนน้ำตาไหลเลย นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเป็นจะ จริยวัตรที่งดงามของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาพุทโธนะครับ กองทัพทำเลยหลวงตาครับ อ่าอู้เยอะกว่าเดิมอีกนะครับมาเมื่อกี้นี้ก็คือหมู่บ้านเดียวอ่าตอนนี้หมู่บ้านโอมแม่อมกิ อ่าหมู่บ้านแม่อมกิมาร่วมด้วยนะครับนี่อ่า อ่านี่นะครับเขาเรียกว่ากองทัพธรรม อ่าแล้วก็ไม่อ่าแต่ละคนเดินเนี่ยก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับที่ทำเนาะ อ่าจูงลูกจูงหลานนะครับ อ่าบอกได้เลยว่าหาชมยากครับหาชมยากนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ อ่า ซึ่งผมเองก็จะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้นะครับให้ได้มากที่สุด นะครับให้ญาติธรรมได้รับชมนะครับ ในตอนนี้ก็พี่น้องนะครับท่านเข้ามา เจ็ดร้อยกว่าท่านแล้วนะครับทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ทางเพจก็ห้าร้อยสี่สิบสามท่าน นะครับท่านมารับชมบารมีหลวงตาบุญชื่น อ่าซึ่งด้านหน้านี้ก็เยอะนะครับจะไปด้านหน้า นะครับนี่ท่านยาย นี่ อายุท่านเยอะแล้วท่านก็แข็งแรง คุณยายอายุกี่ปีแล้วครับ ฮะ หก หกสิบอ่ายายบอกว่าอายุหกสิบแล้วนะแข็งแรงนะครับเนี่ย อ่า แข็งแรงนะครับ อ่า
น้ำเอาไปเป็นน้ำมงคลได้น้ำเด้อ
อายุหกสิบแล้วท่านแข็งแรงมากพี่น้องชาวเขาชาวดอยท่านจะแข็งแรง ครับ
แล้วน้ำเป็นน้ำมงคลเด้อ
ท่านก็ใช้ไม้กระเท้าเดินแต่ท่านก็มาส่งหลวงตาพี่น้องครับผม ฝากแชร์ด้วยนะครับญาติธรรมเนาะฝากแชร์ด้วยเป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเนาะ แชร์ไปนะครับ กดไลค์นะครับเพื่อเพิ่มกำลังใจให้ผม นะครับ ในการถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมนะครับ แชร์ไปเพื่อบอกบุญพี่น้องเราได้และเข้ามาชม เป็นบุญเป็นบารมีด้วยกันนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับอย่าลืมนะครับ ฝากแชร์ คือครับคือ <laughs> ฝากไลค์ แล้วก็ฝากแชร์ นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ฝากแชร์ ฝากแชร์นี่ก็คือแชร์บอกบุญกัน คำว่าบอกบุญก็คือ ไม่ได้บอก บุญหมายถึงว่าไปบอกบุญเรื่องเงินเรื่องตังนะครับบอกบุญให้พี่น้องคำหมายความหมายบอกบุญของผมก็คือบอกบุญในการแชร์ให้พี่น้องลูกๆหลานๆปู่ย่าตายายท่านเข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นสะพานบุญของเรานะครับ เราได้ชมคนเดียว เราได้มาเห็นแล้วเราได้ชมแล้วเราก็แชร์ออกไปต่อ นะครับพี่น้องที่ยังไม่เห็นไม่รู้ก็เข้ามาอีกนั่นก็เป็นบุญนะครับเป็นกุศล สำหรับผู้ที่แชร์ออกไป นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับนี่ อบตแม่ว่าหลวง โรงเรียนบ้าน แม่อมกินะครับนี่ก็เป็นนักเรียนที่บ้านแม่อมกินะครับเนี่ย ตัวเล็กตั้มดั้มซิ่งนะถ้าอยากเข้าไปเอาภาพ อ่า YouTube ตั้มดั้มซิ่ง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีนะครับเพจก็ตั้มดั้มซิ่งนะ นี่ โอ้โหเยอะมากครับนี่ทั้งหมดมีนักเรียนกี่คนครับ สามร้อยกว่าคนนะครับเนาะ สามร้อยกว่าคนนะครับที่มารอนั่งรอหลวงตาบุญชื่น นี่เป็นภาพบรรยากาศที่งดงาม นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะ หาชมอ่าน่าจะยากหน่อยอยู่นะครับเนาะ อ่านี่ผมก็บันทึกไว้ให้ญาติธรรมพวกเรารับชม นักเรียนเยอะแต่นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่ไม่วุ่นวายแล้วก็ ดูแล้วงดงาม อ่านะครับนี่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับนี่หมวดต้อยไปแสดงให้ดูอ่ะ